ฝันอยู่
น้องริต้าฝันแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องลิต้า
เจนุชเจนุชเอานางน้ำร้านแม่บาทนี่ร้านจะมาแล้วเร็ว
ฝันแล้วบ่น้องริต้า
ฝันแล้ว
ฝันแล้วว่าสั่นพี่น้อง
น้องลิต้าฝันแล้วจ้า
จ้ามาแล้วนะครับ
อีหลาฝันตีมือนี่มาแต่เช้าเมื่อวานนี้บ่ฝันเนาะสิขอดังจักงวดก็ลูก
ยี่สิบงวดจ้ะ
ยี่สิบงวด
ไปขอปูมาแล้วบ่บอกปูไป
แม่จ้ะบอกเลยจ้ะ
ปูสิให้บ่หั่นนี่
ให้จ้ะ
งวดที่แล้วบอกเจนุชว่าจังไดก่อ
ว่าอีหลาขอถูกแน่
ขอดังน้ำเขาแน่ว่าติ
แม่นดังอีหลีเราบ่ถึงจักเที่ยว
เราโดดน้ำไปฮึ
บ่จ้ะ
งวดนี้ขอย่ายัง
ขอแล้ว
จังหวัด
ยี่สิบงวด
เอาไป
ยี่สิบงวดจ้า
เจนุชสิได้เกิดบ่ขอตั้งยี่สิบงวด อันนี้น้องขอไว้บนไว้เด้อค่ะยี่สิบงวดเนาะค่ะกะสิฮอดบ่ฮอดก็ต้องมาลุ้นกันอีกเที่ยเนาะค่ะงวดที่แล้วอีหลาฝันถือโคกเก้าเนาะ
จ้ะ
ฝันจังไดก็ลูกงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วฝันมาน่ะพาไปประซุ่มอีหลากับแม่ไปบ่ได้ก็เลยไปตลาดไปซื้อรองเท้าแต่ว่ายายผู้นั้นนะเพิ่นขายรองเท้าให้เพิ่นเสียแล้ว ราคาสองร้อยหกสิบเก้าบาท เบอร์สามเจ็ด
เบอร์สามเจ็ดสองหกเก้าเบอร์สามเจ็ดมาเข่าหกเก้าเก้าหกเก้า
งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี่ฝันแล้วติล่ะ
ฝันแล้วจ้ะ
โอ้ฝันวางไดน้อเราสู่ฟังในลูก
ฝันว่าหมู่อีหลานะส่วนอีหลาไปเล่นน้ำแล้วก็เลยจุ่มน้ำเห็นปู่พญานาคเพิ่นขึ้นมาเพิ่นขึ้นมาซอยก็เลยเพิ่นก็เลยมาบอกเลข
อืมฝันว่าปู่พญานาคมาบอกเลข
อีหลาตกน้ำบ่
จ้ะ
ปูกับมาซอย
แม่นจ้ะ
บาดนี้ซอยขึ้นมาได้บ่เพิ่นจังบอก
แม่นจ้ะ
เพิ่นบอกลักษณะใดเพิ่นเขียนให้โลดหรือบอกเป็นโต
เพิ่นบ่ได้เขียนเพิ่นบ่ได้บอกเพิ่นเฮ็ดเสียงจังไดบุ
เพิ่นฮ้องใส่ติ
แม่นจ้ะฮ้องเป็นเลขแต่ว่าอีหลาก็บ่เข้าใจก็เลยตีเป็นสามศูนย์เจ็ดกับห้าสอง
ไม่ฝันน่ะนะ
น้อ
สามศูนย์เจ็ดกับห้าสอง
สามศูนย์เจ็ดกับห้าสองเอาดังๆเลยลูกตัวไหนนะ
สามศูนย์เจ็ดกับห้าสอง
อืมพญานาคมาบอก
แม่นจ้ะ
คันถืออยากได้หยังของหมดนี่
อยากได้โทรศัพท์จ้ะ
โอ้ยอีหลาบ่มีโทรศัพท์ใส่ติ
จ้ะมันพัง
แต่ให้น้องเพิ่น
เอาเขียนนี่แหละ
เอาตัวเงี้ยได้ลูก
นี่เด้อ
เขียนอยู่แล้ว
ล่อเรือ
เออไม่เป็นไร
ริต้า
เออ
รางวัลที่หนึ่งละเอียด
หนึ่งทับสิบเอ็ด
หนึ่งทับสิบเอ็ด
วันที่เหรอ
เออหนึ่งทับสิบเอ็ด
แต่เด็กออกก็ห้องก็ฝันเนาะโอ้เจนุชงวดที่แล้วเจนุชบ่ถือซ้ำเด้เขาบ่ซื้อน้ำหลานจักตูแน่เนาะ
ไม่มัก
เนาะบ่งามบ่มัก
มันเป็นเลขมันบ่งาม
อืม
เจนุชยังแพ้น้องลิต้า
แพ้เลย
เพราะว่าน้องลิต้าขอเจนุชเด้
น้องลิต้าขอเอาบนก็ได้บนอีหลีเนาะ
พี่ต้าขออะไรจากปู่
ขอเลขจ้ะ
ที่เฮ็ดหยังให้เพิ่นก็ว่าก็
สร้างอันบารมีให้ปู่จ้ะ
อ่า
อืม
ก็เลยขอปูยี่สิบหมวดแมันบ่
แม่น
ขยายให้เพิ่นบ่ครับ
ปูดีใจ
ศูนย์เจ็ดศูนย์สามขยายบ่ครับนั่น
ขยายให้ขยายให้เราในเจนุชเออจับออกให้น้องน้ำเนี่ย
ขยายครับ
ศูนย์เจ็ดศูนย์สามเขียน
ปากกาน่ะ
ค่าของค่านี่คือ
ย่ามันถือสิว่าบ่ถือเนาะอีลามั่นใจบ่งวดนี่
มั่นใจจ้ะ
จักเปอร์เซ็นต์
ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์จ้ะ
โอ้เอาจักเปอร์เซ็นต์ก็
ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์
โตใดห้องแห้งๆแม่
สามศูนย์เจ็ดกับห้าสอง
พันคูณพันบ่ลูก
บัวจะเอาเป็นหมื่นเลยจ้ะ
โอ้เป็นหมื่นเลย
เอาอีลามักแห้งว่าซั่น
สามศูนย์เจ็ดกับห้าสองจ้ะ
ตัวเท่าไหร่นะ
ตัวละหมื่น
ตัวละหมื่นจ้ะ
โอ้โห
หมื่นคูณหมื่นติ
จ้ะ
อีลาจัดหนักตัวละหมื่นว่าซั่น
ย้ำตัวเลขให้ฟังหน่อยลูก
สามศูนย์เจ็ด
ดัง
สามศูนย์เจ็ดห้าสองศูนย์เจ็ดสามศูนย์แล้วก็สามเจ็ดจ้ะ
ๆที่ลามักตัวใดมากที่สุดค่ะ
สามศูนย์เจ็ดจ้ะ
ขยายเอาเนาะสามศูนย์แล้วก็ศูนย์เจ็ดมันบ่อีหล่ะ
จ้ะ
แล้วก็สามเจ็ดขยายเอา เห็นเพิ่นห้องเป็นโตเลยบ่นี่
แม่นจ้ะ
อืมเด็กก็บ่หลายดอก แต่ว่าเฮาขยายเอาหานมาสองตัวแต่อีหลาจะให้ถือจักตัว
สามตัวจ้ะ
สามตัวไปเลยเนาะมันใจคัก
แม่นจ้ะ
เอาเท่าใดงวดนี่
ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์จ้ะ
ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์โอ้แขนแขนว่าซั่นสองงวดเนาะถ้าฝันอีกก็มาบอกอีกเด้อ
จ้ะ
ต้าฝันตรง
ฝันตรงแต่หมู่บ้านนี่โซเราบ่ฝันพี่น้องห้องกะสิฝันนี่ล่ะ
ไอ้หลานยกให้เบิ่งนะ
ยกขึ้นสูงๆนะอีหล่ะตั้งแต่เจนุดมักบ่บ่มัก
บ่มัก
แสดงว่าเจนุชมีในใจแล้วบ่มัก
เจนุดบ่มักว่าซั่น
ลิต้า
บ่มัก
แปลว่ามีในใจ
บ่คือกันแล้ว
กันบ่แม่นของเจ้าของนี่บ่มัก
ฮะ
อืม
บ่แม่นของเจ้าของนี่บ่มัก
อีหลาหันมาทางนี้อีกนะ
มันบ่มักแม่มื้อนี้
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ก็น้องลิต้า
ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์จ้า
อ่า
ตัวแรกครับมั่นใจ
เปอร์เซ็นต์
สามศูนย์เจ็ดจ้ะ
สามศูนย์เจ็ดได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี
สองตัวมากตัวใดลูก
เนาะค่ะ
สองห้าจ้ะ
สองห้าโอ้มักหาสองสองห้า
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเป็นแนวทางเท่านั้นมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ
เอาลงก่อนก็ได้ลูก ขอเสียงดังๆเลยเด้อ <laughs> มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์นะลูก
ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์จ้ะ
โอ้ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์จะขอปู่กี่งวดลูก
ยี่สิบงวดจ้ะ
จะขอปู่ยี่สิบงวด
แม่นจ้ะ
อืม จะสร้างบารมีให้ปู่
จ้ะ
คักแท้เนาะ
ปูห้องบอกในฝันได้บ่ลูก
แม่นจ้ะ
ห้องบอกตัวใดลูก
สามศูนย์เจ็ดกับห้าสองจ้ะ
แคนแคนเลย
แม่นจ้ะ
งวดนี้อยากได้หยังก็
โทรศัพท์จ้ะ
โทรศัพท์ ปูสิให้บ่ปูว่า
ให้จ้ะ
มันใจคักแห้งเนาะจักล้านเปอร์เซ็นต์ก็
ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์จ้ะ
ว้าดความมั่นใจนี่หลายคักจนล้นพุ่นนะพี่น้อง